จะหน้าร้อนแล้วนะฮะลมพัดไม่ค่อยแรงเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่สู่รายการบ่นเก่งครับผมเก่งมานั่งบ่นครับ ช่วงนี้เนี่ยผมตื่นเช้าขึ้นมากนะครับเพราะผมมีเหตุผลในการที่จะตื่นเช้าก็คือการมาดูกรรมการข่าวคุยนอกจอนะครับบน YouTube นะของเฮียสรยุทธ์กับ พี่ไบรท์นะครับอย่าเรียกน้องทุกคนถึงเขาจะเรียกน้องไบรท์แต่นั่นแหละครับพี่ไบรท์นะครับสองคนโอ้ยจัดกัน มันนะฮะออนไลน์อ่ะเป็นออนไลน์แล้วด้วยอ่ะ ก็จะมีแบบว่าความแบบเหมือนปลดปล่อยตัวเองออกมาอีกระดับหนึ่งจากในหน้าจอทีวีหลังจากเรื่องเล่าเช้านี้เนาะ ทีนี้เนี่ยถ้าช่วงนี้ประเด็นนี้ก็ที่ได้ฟังบ่อยๆเข้าหูนะฮะถัดจากประกันสังคมซึ่งผมไม่ได้อยู่ในส่วนของประกันสังคม ผมใช้สิทธิ์บัตรทอง ผมไม่มีงาน อยู่ในพวก unemployed นะครับก็ เลยไม่ได้ต้องทำประกันสังคมใช่ไหม ไม่มีเงินเดือนอะจะเอาอะไรไปจ่ายถูกปะ ผมก็เลยไปใช้สิทธิ์บัตรทองแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของเราวันนี้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในโซนประกันสังคม ไม่เป็นไรแต่เรื่องที่ถัดมาแล้วช่วงนี้ก็คือเรื่องของเงิน digitalwallet ที่มันไม่ดิจิตอลมาก่อนหน้านี้นะ10,000 บาทนะครับ ที่ตอนนี้จะเข้าสู่เฟส 3ให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มอายุ 16-20 ปี นะฮะจำนวนไม่แน่ใจเท่าไหร่นะคนละหมื่นนะครับ ก็ในฐานะประชาชนผู้เสียภาษีอย่างน้อยก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็จำนวนหนึ่งนะครับในการไปซื้อพวกข้าวของในร้านสะดวกซื้อที่มันเก็บแวตอ่ะ พวกนั้นก็ใช้เยอะ หรือว่าจะเป็นออนไลน์ซื้อเกมเขาก็แอบเก็บแวตนะเว้ยเขาราคาที่เห็นมันแค่ราคารวมแวตเฉยๆที่ว่าเราจ่ายกันปกติคีนๆผมใช้โทรศัพท์มือถือรายเดือนเพราะนั้น ผมก็โดนแวตเหมือนกันนะครับเพราะเขาบอกไปแล้วว่าโดนแวตเพราะนั้นผมก็ต้องพูดได้บอกว่ากูก็เป็นคนหนึ่งที่จ่ายภาษีนะเว้ย ก็ภาษีแวตมันก็น่าจะได้หลายเปอร์เซ็นต์นะในเชิงแบบว่าเงินที่เก็บได้อะ เป็นทางอ้อมนะครับ ที่ภาระต้องมาตกอยู่กับคนซื้อของแทนที่จะเป็นผู้ขายนะ แต่ช่างมันนะครับทีนี้เรามาพูดกันเรื่อง digitalwallet ดีกว่านะครับ16ถึง20 ช่วงอายุประมาณแค่5ปีเองนะใช่ไหม5ปีแล้วก็เป็นกลุ่มคนถ้านับตามอายุจะเป็นช่วงเด็กมัธยมจนถึง วัยมหาลัย กึ่งๆอยู่ช่วงระหว่างกลางนะครับ ก็ มีการเคาะเรื่องของเงื่อนไขใช่ไหมเขาบอกว่าที่เท่าที่อ่านแล้วก็เท่าที่ฟังนะเพราะว่าฟังเป็นหลักแล้วอ่านเนี่ยเพิ่งมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงก่อนจะมาอัดเพื่อให้ชัวร์และเราไม่พูดอะไรผิดไปมากนัก จากที่ควรจะผิดไปนะฮะ เรา เท่าที่ฟังมาแล้วก็จับใจความได้นะว่าโอเคมีการ ที่จะใช้เฟส 3 เนี่ยกับคนอายุกลุ่ม 16-20 เนี่ยจะเป็นเงินดิจิตอลจริงๆและหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เฟส 1 กลุ่มเปราะบางแล้วก็ เฟส 2 สำหรับผู้อายุ 60 ปีขึ้นไปอันนั้นเป็นการแจกเงินสด ถ้าจำไม่ผิดนะ เฟส 3 จะเป็นดิจิตอลจริงๆแล้วก็จะมีเรื่องของระบบ digitalwallet ที่เขาจะทำซึ่งอันนั้น ค่อนข้างเป็น technical แล้วก็เท่าที่หาข่าวก็ไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะทำงานยังไงอันนี้ ทุกคนไปทักท้วงหาถามในอาร์มเอาแล้วกันนะครับว่าเขาจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ไหมแต่เหมือนเขาก็เคยวิเคราะห์ตอนช่วงแรกแล้วใช่ไหมว่า ตอนนโยบายมาใหม่ๆมันจะเป็นไปได้ในทางไหนมันจะ ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนมาเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นในอาร์มเคยพูดไปแล้วแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องตัวใหม่เนี่ยที่จะเป็นในตัวปัจจุบันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง เขาอาจจะต้องพูดอีกรอบนึงก็ได้นะครับเพราะผมก็อยากรู้จริงๆแล้ว ถ้ามันเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงวะ ทีนี้อ่ะ เงิน 10,000 นะมันก็จะมีเงื่อนไขมันไม่ใช่ว่าให้เปล่าใช่ไหมมันเป็น digitalwallet และครั้งก่อนมันให้เปล่าอ่ะมันจะเอาไปทำอะไรก็ได้มันคุมกันไม่ได้แล้ว ที่ให้ไป2เฟสอะพายุหมุนก็ไม่ค่อยมีลมเพราะว่า คนส่วนใหญ่ที่เขาไปโพลมานะซึ่งไม่ได้ถามเรื่องด้านจำนวนเงินแต่ว่าก็มีหลายคนเหมือนกันที่ตอบว่าเอาเงิน 10,000 ไปเพื่อใช้หนี้ซึ่งมันก็จะไม่ได้เข้าในระบบเศรษฐกิจ มันเป็นเหมือนแบบไปโปะการใช้จ่ายก่อนหน้านี้ มันไปเข้ากับกลุ่มบุคคลไงมันก็เลยไม่ค่อยแบบกระพือในเชิงอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยนะไหม ก็ ทีนี้เขาก็เลยกำหนดเงื่อนไขมันมี สิ่งที่เรียกว่าอะไร negative list ใช่ไหม ว่าเงินดิจิตอลเนี้ยถ้ามันคุมได้นะเขาจะห้ามเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับ ตัว negative list อะครับเขากำหนดไป19หรือ18ไม่แน่ใจผมเพิ่งไปอ่านแบบผมไม่จำผมได้ยินแต่คำว่า negative list negative negative ที่แปลว่าลบนะ negative list เป็นแบบรายชื่อสิ่งของที่แบบเหมือนลบออกจากสิ่งที่สามารถซื้อได้อะ ว่ามีอะไรบ้างเขาในข่าวได้ยินมา19ตลอดแต่พอไปหาก็จะเขียนว่าแค่18ผมก็เลยงงว่าเอ้าตกลงมัน19หรือ18วะมันเท่าไหร่ โอ้ยผมว่าผมอ่านเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะได้ต่อเนื่องกันนะครับในเชิงเนื้อหาข่าวอันนี้ขออ้างอิงจากทาง เว็บฐานเศรษฐกิจนะครับที่เขาเขียนเอาไว้เนาะ เมื่อวันที่10มีนา2568ก็คือในช่วงนี้แหละกำลังจะได้เนี่ย เขาบอกว่าเงิน digitalwallet จะจ่ายตอนช่วงปลายไตรมาส 2แต่ว่าฟังในข่าวแล้วเนี่ยทางฝ่ายค้านทางคนที่มีความเป็นห่วงเป็นใยเขาก็บอกว่า เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ปลายไตรมาส 2ไหมหรืออาจจะต้องขยับเป็นต้นไตรมาส 3แต่นั้นไม่เป็นไรนะครับ ค่อยว่ากันนะnegative list นะครับที่เขาบอกว่าเงินดิจิทัลเนี่ยเอาไปซื้อไม่ได้ก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมผลิตภัณฑ์จากกัญชาและกระท่อม บัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องมือสื่อสาร นี่ก็คือ list ทั้งหมดที่มันมีอยู่เนาะ จะ เป็นของเฟสนี้ซึ่งเฟสหน้าๆก็น่าจะยังคงอยู่แหละ นะครับแจกเงิน 10,000 ให้กับคนอายุ 16-20 ปีจำนวนกว่า 2.7 ล้านคนนะครับ เดี๋ยวนะ 2.7 ล้านคน 27,000 ล้านบาท อ๋อก็ประมาณเท่านั้นใช่ไหม อ่าฮะ ทีนี้เขาจะมีแบบว่าการแยกย่อยมาใช่ไหม หลังจากที่ negative list อันนั้นคือของเก่าตอน2ครั้งแรกซึ่งห้ามไม่ได้เพราะว่าเงินเป็นเงินสด ทีเนี้ย พอ เขามีการประกาศอีกครั้งหนึ่งเรื่องเพจ3เพื่อความชัดเจนเพิ่มขึ้นอ่ะเขาบอกว่า จะดูเรื่องของ ร้านค้าเป็นหลัก ว่าร้านค้านั้นขายอะไร ขาย สิ่งไหนเป็นหลัก ก็คือของใน negative list อะถ้าร้านนั้นขายอยู่อย่างนั้นอย่างเดียวร้านนั้นก็จะเข้าร่วมไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าร้านนั้นมีของสินค้าที่อยู่ใน negative list แต่ร้านนั้นก็ขายอย่างอื่นเป็นร้านประเภทแบบขายรวมๆอะไรเงี้ย เขาก็จะอนุญาตให้ร้านนั้นเข้าร่วมโครงการแล้วก็ไปใช้เงินที่นั่นได้ ทีนี้ มันทำให้มีความเปลี่ยนแปลงจากการที่เอา negative list เป็น negative ร้าน อันนี้ผมเอาคำคุณสรยุทธ์มาเลยนะครับว่าเป็น negative ร้านแทน ว่าร้านเนี่ยถูกลบออกจากโครงการอะไรประมาณนั้นนะเนาะทำให้ สิ่งที่ซื้อได้อะก็คือสินค้าจากร้านโชห่วยทุกอย่างรวมถึงของใน negative list อย่างเช่นคุณไปซื้อบุหรี่ ที่ร้าน โชห่วยซื้อได้เพราะว่าร้านเป็นร้านโชห่วยขายอย่างอื่น เขาเช็คไม่ได้หรอกใช่ไหมเขาจะไปรู้ไหมว่าคุณไปซื้อยาสูบคุณไปซื้อผลิตภัณฑ์กัญชาคุณไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าร้านนั้นอาจจะมีเพชรพลอยขาย แต่เป็นร้านโชห่วยนะ เขาก็ไม่รู้เพราะว่า เรื่องของการออกบิลแล้วถ้าเกิดแบบเขาต้องทำยังไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันมีอย่างหนึ่งที่มัน ถ้าเป็นสิ่งต้องห้ามที่แบบให้เอาเงินนี้ไปใช้ไม่ได้เขาจะทำยังไง เขาจะทำให้แบบ ทั้งบิลนี้ใช้ไม่ได้เลยไหมหรือว่าสิ่งของชิ้นนี้จะถูกต้องแบบแยกบิลมันยุ่งยากอะเนาะ ทำให้เขาก็เปลี่ยนเป็น negative ร้านก็คือจับไม่ได้แหละว่าคุณซื้ออะไรมาบ้างนะ คุณจะสามารถซื้ออะไรก็ได้จากร้านโชห่วยคุณสามารถซื้ออะไรก็ได้จากร้านที่มีสินค้าหลายประเภท คุณจะสามารถ ซื้ออะไรก็ได้จากร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดได้ทุกประเภท นะฮะอันนี้เขาวงเล็บไว้ว่าเพื่อเพิ่มสภาพคล่องอาจจะทางการเงินของเรานะเพราะบางทีเราก็ต้องใช้เงินนะ ก็จะมีอะไรพวกร้านที่ว่าขายบัตรเงินสดบัตรกำนัลนี่ใช่ไหม แล้วก็กลายเป็นว่าร้านที่ไม่เข้าร่วมเนี่ยก็จะเป็นพวกร้านขายเหล้าขายบุหรี่โดยเฉพาะ ร้านทองปั๊มน้ำมันเพราะอันนี้ขายแต่น้ำมันเชื้อเพลิงเนาะ ไม่สามารถเอาไปจ่ายค่าเทอมได้นะครับเพราะเขาบอกว่าเป็นบริการไม่ใช่สินค้าเขาไม่ให้เอาไป จ่ายบริการ หรือว่าจะเป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์มือถืออันนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้เหมือนกันการไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเขาก็ไม่ได้เพราะว่า เขาบอกไม่ใช่สินค้านะครับก็ จริงๆหลายๆอันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่สำคัญนะเนาะแต่ว่า ให้ทำไงครับถึงแม้ว่าจะสำคัญแต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปมันก็จะเหมือนวนเงินไปวนอยู่กับรัฐวิสาหกิจวนอยู่กับรัฐแล้วมันก็จะไม่เกิดพายุหมุน หรือเขาไม่สนใจเรื่องพายุหมุนแล้ววะหรือยังไงวะ ไม่รู้แต่เขาก็ดูแคร์นะในการทำเนี้ยแต่ สองรอบมันไม่ค่อยหมุนนะลมเอื่อยๆอาจจะไม่ค่อยสะใจนะครับอันนี้ต้องหน้า ปลายไตรมาส2ไตรมาสคือ3เดือน2 3เดือน6เดือน6เดือน7ฝนตกอะนะ คุณผมว่า digitalwallet จะต้องสร้างกระแสให้ได้มากกว่า ลมจากฝนตอนเลิกงานแต่ละวันนะครับเพื่อให้มันมีความกระพือกระพัด นะให้มันดีขึ้น ผมก็หวังใจอย่างนั้นอยู่นะครับว่า มันจะมีการสะพัดกระพืออะไรขึ้นมาบ้างนะอย่างน้อยก็ทางด้านตัวเลขสถิติไม่ว่าคน อายุ 16-20 จะเอาเงินไปใช้ทำอะไรก็ตามนะครับ อย่างเช่นการเข้าเซเว่นแล้วก็ไปซื้อบัตรเติม Steam เติม Valorant เติม Google Pay เครดิต หรือเอาไปซื้อ Robux แต่เพราะว่าเราไปซื้อที่เซเว่นไง มาซื้อได้เพราะเซเว่นเป็นร้านค้า ขายสินค้าหลายประเภทร้านสะดวกซื้ออยู่กลุ่มเดียวกับร้านโชห่วยแหละ แต่เป็นโชห่วยแบบมีแฟรนไชส์ มีบัตรเงินสดขายบัตรเงินสดเป็นของต้องห้ามแต่บัตรเงินสดถูกขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อ เขาไม่ได้ห้ามของแล้วเขาห้ามร้าน ก็ Robux ซื้อได้ เหล้าซื้อได้ สปายซื้อได้บุหรี่ซื้อได้ไวน์ซื้อได้ เคาน์เตอร์เซอร์วิสอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าไปจ่ายที่เซเว่น ผมไม่รู้ว่าความว่าเซเว่นจะครอบคลุมถึงเคาน์เตอร์เซอร์วิสไหม หรือว่าแบบเคาน์เตอร์เซอร์วิสจะโดนแยกออกมาไม่รู้แต่ถ้าได้คุณจ่ายค่าน้ำค่าไฟเซเว่นได้ มีอะไรอีกนะเซเว่นยังไม่มีกัญชาใช่ไหม ยังเนาะเซเว่นยังไม่มีเติมน้ำมันได้โอเคเซเว่นยังไม่มีทองขายยังไม่เหรียญทองช็อกโกแลตเพชรพลอยอัญมณียังไม่มี สลากกินแบ่งอ่ะยังเซเว่นยังไม่ขายนะฮะพูด แต่พูดก็พูดไปจริงๆแบบตอนหวย N3 มาหรือว่า เฮ้ยอันนั้นช่างมันหวย N3 เมื่อไหร่จะซื้อผ่านแอปได้วะอยากเล่นแล้วอ่ะ อย่างหนึ่งหวยขูด Scratcher อ่ะขายเซเว่นอ่ะ แต่มันก็ต้องมีคนดูแลเนาะ ไม่งั้นก็โอ้โหขูดกันมันแต่เชื่อเถอะ Scratcher ผมว่า มันน่าจะได้กำไรเพราะผมนั่งดู live stream ฝรั่งเขาเล่น Scratcher แบบตอนกลางคืนนะแบบดูเพลินๆนะ โอ้ย ไม่ค่อยได้เลยศูนย์เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเอาเถอะถ้าอยากทำหวยขูดนะก็เอาเลยนะครับเป็นความหวัง อย่าคิดว่า ประชาชนจะมอมเมาไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว ก็เอาเลยนะฮะเอาให้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเราต้องสร้างความหวังความเพลิดเพลิน จะได้แบบว่า นี่ง่ายกว่าลุ้นกว่าไม่ต้องปั่นแตก ขูดเลยขูดตรงนั้นเลยซื้อมาแล้วแบบว่าไปตรงที่แบบโต๊ะที่เขานั่งกินได้ในร้านนะแล้วก็ขูดเลยถ้าได้ก็ขึ้นเงินเลยอะไรเงี้ย ผมว่าไอ้นี่กว่านะแต่ว่า เอ๊ะกูพูดเรื่องหวยขูดทำไมวันนี้เราเอา digitalwallet ซึ่งมันก็มีประมาณเท่านี้แหละว่า ฮะ ผมไม่แน่ใจแล้วโอเค เมื่อเงินมันออกจากคุณไปแล้วอ่ะ เข้าใจไหมว่ามันควบคุมอะไรไม่ได้มากในการที่ว่าคุณตั้งเงื่อนไข19อย่างนี้แล้วเปลี่ยนไปเป็นร้านค้าแล้วร้านค้ามีของขายที่เป็น negative list เมื่อกี้ที่เราลอง list ให้ฟังนะบัตรเงินสดบัตรกำนัล ผลิตภัณฑ์ยาสูบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อะไรเนี่ยผมก็นับได้ประมาณสัก4อย่างแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดค่าบริการได้นะค่าน้ำค่าไฟก็เป็น6อย่าง6จาก19อ่ะ ก็เกือบครึ่งนะ เกือบครึ่งนะครับ ที่เป็นอยู่ใน negative list แต่ไม่ได้อยู่ใน negative ร้านก็สามารถเข้าไปซื้อได้จะยังไงไม่ทราบได้แต่ผมว่า เศรษฐี Robux กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับหลังจากเงิน digitalwallet มา ที่ คนอายุกลุ่ม 16-20 ถ้าคุณไม่ซื้อไม่เป็นไร ไม่ก็ไม่ได้ว่า Robux ก็ไม่ใช่เห็นแต่ถ้าคุณอาจจะไปเติม Valorant ก็ได้ไงคุณจะไปเติมเครดิตใน Google Play Store ไปซื้อบัตร Apple ซื้อ Steam กูว่าหมด ว่าหน้าเซเว่นเดินเข้ามามันจะมีบัตรกำนัลใช่ไหม อยู่หน้าร้านนะหมดเชื่อเถอะหมด เอาไปซื้อบัตร TrueMoney ได้ปะ ได้ปะ จะอยู่ในเซเว่นแต่ว่าซื้อบัตร TrueMoney เป็นสินค้าแบบประเภทบัตรเงินสด ไม่ใช่บัตรแข็งอะก็แค่เป็นรหัสท้ายสลิปอะ กูว่าได้นะ โอ้ยถ้าบัตรหมดก็ไปขอพี่พนักงานเอา TrueMoney 100ครับ อะไรเงี้ย โอ้โหเทพทรูยุคสมัยของเทพทรูกำลังกลับมา ว้าว digitalwallet ทำให้เกิดพายุหมุน มากกว่าที่คิดนะครับ แค่อาจว่า2ครั้งแรกอาจจะยังไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มนั้นอาจจะเป็นบุคคลที่มีภาระ มีอะไรที่จะต้องทำมากกว่าแล้วเขาจะต้องไปเอาเงินไปใช้หนี้มันเลยไม่สะพัด ทีนี้แหละ บัตรเงินสดสะพัด ขนมสะพัดน้ำอัดลมเครื่องดื่ม ได้หมด วัย18 19 20นี่ก็วัยแอลกอฮอล์นะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะครับผมไม่กินเหล้าครับแต่ว่า กินสปายกินไวน์ อ่ะวันนี้เรื่องบ่นก็คงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ คงหมดเรื่องแล้วนะพอเถอะนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงๆผมก็อยากไลฟ์เหมือนกันนะว่าแบบพูดยาวๆอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวหาโอกาสแล้วกันว่า เป็นไปได้ในตอนไหนนะครับ ไม่งั้นมันก็ต้องเป็นหาวันว่างๆแล้วก็มันก็จะไม่ใช่ช่วง 6:30 นที่เราทำกันประจำอะเนาะ อาจจะเป็น special แยกออกมาหรือไปตัดไม่รู้ใครมีไอเดียก็เสนอแนะก็ได้นะครับ เอาล่ะวันนี้ขออนุญาตไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitch Blue Sky นะครับแล้วก็ อยากดูคลิปสั้นแนวตั้งก็ไป YouTube Short ไม่ก็ TikTok นะครับ TikTok อาจมีไลฟ์นะครับ บอกไว้ก่อนว่าตอนที่ผมนั่งอัดเนี่ย ผมแอบไปลองไลฟ์มาแล้วมันก็ใช้ได้อยู่นะลูกเล่นอาจจะยังไม่เยอะก็เดี๋ยวเป็นมือใหม่ครับ เดี๋ยวมือใหม่หัดไลฟ์ขอเวลาในการศึกษาแป๊บหนึ่งอะเนาะ อ่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่แวะมาถึงตรงนี้นะครับ17นาทีประมาณ และกำลังจะเข้า18ขอบคุณมากครับที่ตั้งฟังจนถึงตอนนี้มีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ก็พิมพ์ไว้ด้านล่างได้นะครับแต่ว่าสุภาพนะใจเย็นนะครับ ผมไม่ใช่นักข่าวผมเป็นแค่คนที่จ่ายภาษีทางอ้อมนะครับ กู mark ตัวเองให้แบบต่ำลงมานิดนึงด้วยจ่ายภาษีทางอ้อมนะครับ เป็นคนธรรมดาเป็นไม่ใช่นักข่าวไม่ใช่อะไรไม่ใช่นักเคลื่อนไหวทางสังคมกูเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งที่จ่ายภาษีทางอ้อมแล้วก็เสพข่าวบนทีวีโซเชียล อ่านหนังสือพิมพ์อ่ะ แค่ไม่ได้สั่งหนังสือพิมพ์มาแค่แหละ อ่ะงั้นก็เท่านี้นะครับ มีวิจารณญาณอะไรกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้ามึงแรงก็กูก็แรงได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ช่องกูนะ ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ